Hello everyone สวัสดีค่ะทุกคน ทักทายจากซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียนะคะ วันนี้คุณสามีบ่นอยากจะกินข้าวเหนียวนะคะ แป๋มก็เลยจะจัดเมนูง่ายๆ และผู้ช่วยของเราในวันนี้ก็พร้อมแล้ว งั้นเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เมนูในวันนี้นะคะ แป๋มก็จะทำหมูสามชั้นทอดน้ำปลาค่ะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ
ค่ะ
ก็คงจะอร่อยแซ่บมากเลยนะคะ แป๋มก็จะหั่นหมูสามชั้นออกเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ทุกคนแพ็คนี้นะคะ ห้าร้อย กรัมค่ะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาท พอหั่นหมูเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มทำการหมักได้เลยค่ะ แป๋มก็จะเริ่มจากการตำกระเทียมนะคะ ทุกคน กระเทียมก็จะแหลกนิดนึงเนาะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็จะตามด้วย black pepper นะคะ พริกไทยดำนั่นเอง แล้วก็จะปรุงรสชาติด้วยซอสหอยนางรมนะคะ ทุกคนนี่ก็ขาดไม่ได้เนาะ แล้วก็ซอสปรุงรสนิดนึงนะคะ และจากนั้นก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ และแป๋มก็จะใส่แป้งทอดกรอบลงไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ทุกคน เวลาเราทอดเนาะ ก็จะได้แบบว่ากรอบอร่อยด้วยนะคะ และหลังจากนั้นแป๋มก็จะมาขย้ำขย้ำนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ สามีแป๋มเขาเป็นคนกินง่ายนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ดีมากเลยเนาะ และเวลาที่ทำอาหารนะคะ เขาก็จะชอบชมนะคะ ว่าอุ้ยเธอทำได้อร่อยมากเลย เธอทำได้แบบว่าอร่อยสุดยอด เขาก็ชมเราบ่อยๆนะคะ เหมือนเป็นการให้กำลังใจเรานะคะ ทุกคนเวลาที่เราทำอาหารเนาะ ก่อนที่จะทอดหมูสามชั้นนะคะ แป๋มก็จะใส่แป้งทอดกรอบลงไปในน้ำมันก่อนนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้น้ำมันกระเด็นนั่นเอง ระหว่างนั้นนะคะ แป๋มก็จะมานึ่งข้าวเหนียวของเราเลยค่ะ เราก็นึ่งแบบสไตล์ต่างแดนนะคะ ทุกคนเราไม่มีหวดนึ่งข้าวเนาะ เราก็ใช้หม้อซึ้งหม้อนึ่งแบบนี้เลยนะคะ และข้าวเหนียวนะคะ ก็อร่อยนุ่มนะคะ เหมือนเรานึ่งในหวดนึ่งข้าวเลยค่ะ เราก็ทอดหมูสามชั้นของเรามาสักพักแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สุกแล้วค่ะ แบบว่ากลิ่นหอมมากเลยนะคะ คุณสามีก็เดินมาดูหลายรอบแล้วนะคะ สงสัยเดินมาตามกลิ่น แปมก็คิดว่าถ้าวันไหนแดดดีๆนะคะ แปมก็จะทำหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวไว้กินค่ะทุกคน แบบว่าเอามาทอดกินกับข้าวเหนียวเนาะ อร่อยเลิศเลยเมนูแรกผ่านไปนะคะ
เม
แต่แปมก็ยังมีนี่เลยค่ะ แปมก็จะตำแจ่วพริกสดนะคะ ทุกคน แบบว่าแซ่บๆนะคะ หอมปลาร้ามากเลยค่ะ แต่อันนี้นะคะคือแปมทำกินคนเดียวค่ะ ทุกคน สามีกินด้วยไม่ได้นะคะ เพราะว่าเผ็ดค่ะ มีเมนูหมูสามชั้นทอดน้ำปลาเมนูเดียวไม่พอนะคะ ทุกคน แปมก็จะ give option to my husband นะคะ โดยที่แปมจะทำไข่เจียวนั่นเองค่ะทุกคน สามีบอกว่าเธอทำไข่เจียวได้อร่อยมากเลยนะคะ เขาจะชอบไข่เจียวที่แบบว่ากรอบๆหน่อยค่ะ แปมเคยทำให้เขากินนะคะ แบบว่าติดใจเลย ตอนนี้กับข้าวเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ
เลย
ข้าวเหนียวของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเลยค่ะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย